ตลาดหุ้นก็ได้ลดลงมาทั้งภูมิภาคเนี่ยก็อยากจะให้พวกเราช่วยกัน กระจายข่าวนะครับว่า ในเรื่องของ พื้นฐาน ของบริษัทจดทะเบียนนะครับหรือ fundamental ของตลาดเราเนี่ยก็ยังดีอยู่มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของหลักๆเป็นเรื่องของ การเคลื่อน ย้ายเงินของตลาดโลก ซึ่งมีผลกระทบต่อทุกตลาดนะครับ ตัวอย่างง่ายๆก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภามาจนถึง วัน ที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นได้ว่า ประเทศที่ อินเด็กซ์ ขึ้นสูงสุด ก็ตกลงแรง สุดนะครับแล้วก็ ปรับ ลงมาเรื่อยๆนะครับตัวอย่างก็คือ นะครับอย่างญี่ปุ่น ในช่วงเดียวกันตกมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไทย หกจุดหก อังกฤษ หกจุดหนึ่ง สิงคโปร์ หกจุดหนึ่ง นะครับก็เหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องของภาวะของตลาดโลกไม่ได้มีเรื่องอะไรของ fundamental ของของไทย นะครับเพราะฉะนั้นก็นักลงทุนก็อย่าไปตกใจว่า ในตลาดหุ้นไทย บริษัทจดทะเบียนจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ แล้วจริงๆแล้วก็ต้องพิจารณาว่าแล้วมันเป็นโอกาสหรือเปล่า นะครับที่ก็ดู valuation นะครับว่า valuation ตอนนี้มันดีหรือไม่ก็ใช้ ดุลพินิจดูเรื่องของปัจจัยพื้นฐานเป็นเกณฑ์นะครับเพราะหลักๆก็คงจะเรียนให้ทราบนะเพียงแค่นี้ ว่าเป็นเรื่องของ การเคลื่อนไหวของเงิน จากต่างประเทศเป็นหลักแล้วก็ต้องคอยติดตาม เรื่องของความเคลื่อนไหวนี้ว่าจะเป็นเรื่องระยะยาวหรือระยะสั้นซึ่งอันนี้ก็คงตอบไม่ได้นะครับแต่ของเราไม่ได้มีอะไรที่ผิดแปลกไปจากที่อื่น